สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาทานสเต็กอีกร้านหนึ่งที่ชื่อว่าร้าน Texas Roadhouse นะครับ เป็นร้านที่อยู่ใกล้ที่ทำงานเราแต่เราไม่ได้ทาน เรามาทานที่เมืองมิลวอกกี้ก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยกันนะครับ ร้านนี้มีสาขาทั้งหมด 600 กว่าสาขาใน 49 รัฐทั่วอเมริกาและมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลกนะครับ ก่อตั้งในปี 1993 ที่รัฐอินเดียนา ร้านนี้นะครับต้องโทรมาจองหรือว่าเข้าแอปพลิเคชันในการจองไม่งั้นไม่มีที่นะแต่ละถ้าใคร walk in มาก็ต้องไป ลงชื่อ waiting list ก่อน ซึ่งก็เราก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นร้านสุดท้ายที่เราอยากทานมาก ก็เลยต้องรอ นี่เนื้อมีโชว์ให้ดูครับ สามารถมาจิ้มๆได้เลยว่าอยากได้เนื้อประเภทไหน ชิ้นไหนนะครับ ร้านที่นี่ตกแต่งสไตล์คล้ายๆ sport bar มีทีวีให้ชม มีกีฬา มีรายการต่างๆ ให้ชมเยอะแยะเลยนะอันนี้เราก็เดินตามพนักงานมานั่งโต๊ะ หลังจากที่เรานั่งรอกันไป มากกว่าชั่วโมงหนึ่งเบื่อมากอยู่ด้านนอก แต่อากาศก็หนาว เข้ามาด้านในก็ อบอุ่นได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านเป็น sport bar สไตล์อเมริกันแท้เลยนะครับ ร้านอาหารจะเป็นสไตล์ Texas western นะครับ มาก็มีขนมปังมาให้ทานก่อน อาหารที่เราสั่งมานั่งดูกันนี่มีสลัดที่เราสั่งมาแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซุปนะฮะถ้าจำไม่ผิดเป็นซุปมะเขือเทศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีสลัดของเพื่อนอีกชิ้นหนึ่ง ไปเรามาดูเนื้อสเต็กที่เราสั่งกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันนี่ครับเนื้อสเต็ก โอ้ชิ้นใหญ่มากบอกก่อนเลยว่าทานกันอิ่มอีกแล้วของเพื่อนก็มีข้าวหน้าสเต็กแล้วก็สั่งสเต็กแบบ half rack มาชิ้นก็ใหญ่ครับ เพื่อนบ่นเลย ทานไม่หมดแน่ๆเลย แต่บอกว่าเลยร้านนี้อร่อยจริงๆครับ ถ้าใครมาที่อเมริกาแนะนำเลย มีแทบทุกรัฐเลยนะครับนี่สเต็กชิ้นใหญ่มาก ทานแล้วก็ burn อร่อยสุดๆ ถ้าใครเคยมาทาน เป็นสเต็กสไตล์อเมริกันต้องบอกว่าร้านเนี้ยอยู่ใน waiting list ของทุกคนที่จะมาเยี่ยมชมในอเมริการ้านแน่นทุกวันครับ ต้องมีแอปพลิเคชันในการจองจองล่วงหน้า โอเค วันนี้พ่อเอกขอตัวไปก่อนใครที่ยังไม่กด sub ขอให้ช่วยกด subscribe ช่อง JanyGoRound ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพ่อเอกกับแม่เจนนี่จะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับ